พระเจ้าวันนี้เรามีคณาจารย์เรามีพนักงานแล้วก็มีพี่น้องนะครับที่ได้ศึกษาและสำหรับพี่น้องบางท่านที่เป็นนักศึกษาบางเวลาก็บางคนมาวันอังคารบางคนมาวันพุธบางคนมาวันพฤหัสก็สลับกันแล้วแต่นะครับดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษสำหรับพี่น้องที่ลงนะครับขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ขออาจารย์นั่งที่นี่ก่อนนะครับนะพี่น้องครับก็ปีการศึกษา สองพันสิบสาม ถือว่าครบ ปีที่ สี่สิบสอง แล้วนะครับพระคริสตธรรมกรุงเทพได้ก่อตั้งขึ้นมา สี่สิบสอง ปีอยู่ที่นี่แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่จบสถาบันแห่งนี้กว่า หนึ่งพัน คน นะครับรับใช้พระเจ้าอยู่ทั่วประเทศไทยและก็อีกหลายประเทศในโลกนะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงไว้วางใจสถาบันแห่งนี้แล้วก็ บี บี เอส หรือ พระคริสตธรรมกรุงเทพที่เราเปลี่ยนชื่อมา สองสาม ครั้งนะครับพี่น้องไปดูประวัติได้สำหรับพี่น้องที่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งนะหรือนักศึกษาใหม่เนี่ยเดี๋ยวขอหนังสือ สี่สิบ ปีนะครับข้างล่างหนังสือครบรอบ สี่สิบ ปีแล้วก็มีประวัติความเป็นมามี หลักสูตรต่างๆนะครับแล้วก็รู้จัก บี บี เอส ได้มากขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าครับปีนี้ สี่สิบสาม แล้วนะครับถ้าเป็นคน นะก็ สี่สิบสอง ปีผ่านไป สี่สิบสาม นี่ถือว่าวัยกลางคนนะในความหมายนะครับก็กำลัง แข็งแกร่งหรือกำลังมีเรี่ยวแรงมีพลังวังชานะแล้วขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับที่พระองค์ทรงโปรดนำพานะครับพี่น้องเข้าไปในห้องนะครั้งหน้าครั้งแรกเนี่ยก็จะเห็นนะครับเรียงนะฮะลำดับเลยนะครับทั้งหมด สามสิบแปด รุ่นใน สี่สิบสอง ปีนะจากนักศึกษา ห้า คน นะครับห้าคนแรกนะฮะครูหนึ่งคน นะขอบคุณพระเจ้านะครับหมอเฮนรี่เป็นทั้งครูใหญ่พันโรงครูน้อยนะฮะพ่อครัวเป็นหมดทุกอย่างเลยนะเริ่มต้นแต่วันนี้เรามีคณาจารย์นะครับอยู่กับเราอีกบางท่านก็ติดภารกิจหรือไม่ได้มาหรือสุขภาพอย่างจันสตีฟกับจันฟลอร์ก็เช้านี้ก็ไม่ได้อยู่กับเราที่นี่นะครับก็แล้วเรามีคณาจารย์จริงๆแล้ว สามสิบ กว่าท่านที่ได้ช่วยนะครับสอนอาจารย์เต็มเวลาแล้วก็อาจารย์พิเศษที่ได้อยู่ท่ามกลางพวกเรานักศึกษาเรามีหกร้อยกับเจ็ดร้อยคนตอนนี้นะครับนะครับนักศึกษาทางไกลนักศึกษาออนไลน์นะครับก็อีกประมาณ สี่ร้อย กว่าคนที่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่อีกหลายประเทศในโลกนี้นะครับที่เขาได้เรียนกับเราก็ถือว่าเป็นพี่น้องเรียนพระคำของพระเจ้าร่วมกันหรือพร้อมกันกับพวกเราในสถาบันแต่ก็คนละรูปแบบอย่างไรก็ตามเราขอบคุณพระเจ้าอันเช้านี้ขอถือโอกาสแนะนำกันและกันนะครับก็ให้เรารู้จักนะครับคณาจารย์ของเรานะครับก็เดี๋ยวจะให้คณาจารย์นะครับได้ออกมานะครับดูแต่ตัวหน้าตาก็อาจจะเราต้องฟังเสียงด้วยนะครับนั่นก็ไลฟ์นะฮะเป็นๆตัวเป็นๆนะครับก็อาจารย์แต่ละท่านก็จะพูดสั้นๆนะครับว่าปีนี้นะครับ มีของดีอะไรนะครับผ่านตัวอาจารย์นะครับแม้ว่าอาจารย์ จะบอกกับพวกเรานะครับว่าปีนี้ท่านจะได้รับอะไรจากอาจารย์นะครับนะก็เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่ดรนาทีนะฮะไล่มาเลยครับก็แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็
สวัสดีครับที่บ้านเราเนาะมีภรรยาผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ พี่บีนะครับเป็นนักศึกษาที่นี่ก็เป็นนักศึกษานะที่บ้านก็เป็นภรรยา นะที่บ้านก็เป็นที่บ้านก็เป็นอาจารย์ผมนะ แต่ที่บ้านเรานะครับเรามีสองหน้าที่ด้วยกันเนาะเราแบ่งหน้าที่กัน เขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่า good uh, good cop bad cop นะคือตำรวจ ตำรวจที่ใจดีกับตำรวจที่โหดนะ เพื่อที่จะปกครองที่บ้านเรานะครับคนหนึ่งจะทำเป็นผู้ที่โอลูกนะ อีกคนจะเป็นคนตีกรอบให้ลูกนะครับ คิดว่าผมเป็นใครครับ โอลูกเลยครับผิดเลยครับ <laughs> ผมเป็นคนตีกรอบนะคล้ายๆกันนะที่นี่แต่แต่ลูกๆเราก็จะ เขาก็จะรู้นะว่าเราตีกรอบให้เขาเพราะว่าเรารักเขานะครับคล้ายๆกันหน้าที่ผมที่นี่ที่ผมจะมอบให้กับพี่น้องคือผมจะเป็นคนตีกรอบให้กับพี่น้องนะครับไม่ใช่เพราะว่า เหตุผลอื่นนอกจาก เราต้องการสิ่งดีๆนะครับให้เกิดนักศึกษาใช่ไหมสุภาษิตไทยบอกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี รักศึกนักรักนักศึกษาให้เข้มงวด นะ
ผมสมชายส่องทางธรรมนะครับเรียกสั้นๆคุณชายก็ได้ มาจากวังจุฑาเทพนะครับ ก็มีความยินดีในพระเจ้าเสมอนะครับแล้วก็ตามหัวข้อที่เรามีในปีนี้คือสร้างสาวกทั่วไทย นั้นพระเยซูพูดกับคนในบทที่ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสองบอกว่า พระเยซูตรัสกับพวกยิวที่ศรัทธาในพระองค์แล้วว่าถ้าท่านดำรงอยู่ในถ้อยคำของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทยบทที่สิบสามข้อสามสิบสาม สามสิบสี่บอกว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกันเรารักท่านทั้งหลายมาแล้วอย่างไรท่านทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกันอย่างนั้น คนทั้งหลายจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ก็เพราะท่านรักซึ่งกันและกันบทที่สิบห้าข้อเจ็ดพระองค์บอกว่าถ้าท่านเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น งั้นขอปีนี้ให้เราเป็นสาวกที่อุทิศเพื่อพระคำ และรักซึ่งกันและกันเพราะเราเป็นสาวกที่แท้จริงของพระเยซูอาเมน
ผมสมยศเลิศศิริการนะครับก็ดูแลฝ่ายภาคปฏิบัติ ของพวกเรานะ ก็ปีนี้ก็หวังว่าเคยมีคำหนึ่งที่ตอนผมเป็นนักศึกษาแล้วผมก็ยังรู้สึกว่าอยากจะปลุกฟื้นขึ้นมาใหม่ นะก็คือในหัวข้อสำหรับประจำปีนี้ก็คือ รู้จักพระองค์แล้วก็ทำให้พระองค์เป็นที่รู้จัก นะก็หวังว่าการเรียนของเราไม่เพียงแต่เรารู้รู้พระคัมภีร์รู้ข้อมูลรู้ต่างๆแต่เป้าหมายของเราคือเราอยากเหมือนเปาโลใช่ไหมอยากรู้จักพระองค์มากขึ้นอยากมีประสบการณ์อยากรู้จักพระองค์มากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นกว่าที่เราเคยนะครับก็ปีนี้ก็หวังว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จะทำให้เรารู้จักพระเยซูคริสต์มากขึ้นและเมื่อเรารู้จักพระองค์มากขึ้นไม่ใช่รู้เพื่อ เอาความรู้ท่วมหัวแล้วก็เอาตัวไม่รอดเราต้องเอาความรู้เกี่ยวกับพระองค์เนี่ยไปทำให้พระองค์เป็นที่รู้จัก ก็เราจะรับใช้เราจะปฏิบัติเราต้องการ ทำให้พระเยซูเป็นที่รู้จักกับคนรอบข้างเราคนทั้งปวงนะครับก็เชื่อว่าให้เรามีเป้าหมายนี้ด้วยกันเนาะตลอดปีการศึกษานี้ครับ
ผมชื่อเอสราโมทนาพระคุณนะครับชื่อของผมสะกดด้วยสระเอออ่างสอฤษีรอเรือสระอา คริสเตียนมากกว่าครึ่งหนึ่งในประเทศไทยสะกดชื่อผมผิดนะครับ ผมแต่งงานแล้วนะครับแน่นอนมีมีภรรยาอยู่หนึ่งหนึ่งคนแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่งลูกชายคนคนหนึ่ง เพื่อนหลายคนบอกว่าลูกสาวหน้าเหมือนผม แล้วก็ลูกชายเนี่ยหน้าเหมือนคุณแม่แล้วคุณแม่กับคุณพ่อหน้าเหมือนกันไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ เป้าหมายอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำในปีการศึกษานี้ก็คืออยากจะเป็นโค้ชให้กับนักนักศึกษาปริญญาโทนะครับ แล้วก็จะทำสิ่งเล็กสิ่งสิ่งน้อยต่างๆที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเขาในการพัฒนาตัวเองให้พร้อมสำหรับการออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แต่ผมจะช่วยพวกเราได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าพวกเรายอมให้ผมช่วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าเราจะสามารถเติบเติบโตไปด้วยกันในช่วงเวลาตลอดปีการศึกษานี้ ครับ
ครับผมสมโพธินิพนธ์นะครับดูแลชีวิตนักศึกษาชายนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอพูดเป้าหมายนะครับที่อยากที่จะให้ ให้มีขึ้นในชีวิตของพวกเราเนาะจากกิจการบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเอ็ดนะครับบอกว่าที่เมืองเบโรอานะครับพวกเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้ และคุ้นเคยกับพระคัมภีร์ และขุดค้นดูพระคัมภีร์หวังว่าจะรู้ข้อความเหล่านั้นนะครับ คือชีวิตของพวกเราต้องศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันนะครับไม่ว่าอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ข้างนอกนะครับอยู่คริสตจักรก็ดีนะครับ สำหรับผมอาจจะรู้อย่างหนึ่งว่าการที่เราหาข้อเทศนา ข้อพระคัมภีร์ต่างๆหรือว่าแบบอย่างนะครับ ก็กดใน Google เนาะในคอมพิวเตอร์ก็หาเจอว่าข้อเทศนาข้อแบ่งปันหรือบทเรียนชีวิต และเราทำแค่เรียนรู้เสียงของเขาหรือว่าท่าทีของเขาในการแบ่งปันและเทศนา เราก็สามารถทำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อีกในหนึ่งที่สุดแล้วเราจะทำได้แค่ก๊อปปี้คนอื่นนะครับ แต่ที่นี่ผมเห็นว่าสอนเราให้ให้รู้จักว่าตัวตนที่ศึกษาพระคัมภีร์แล้วแบ่งปันจากสิ่งที่รู้และความลึกซึ้งในพระคำนั้นเป็นยังไงจริงๆเนาะ ผมจึงอยากเห็นว่าพวกเราไม่ก๊อปปี้คนอื่นแต่เป็นตัวตนที่เราได้ศึกษาแล้วก็แบ่งปันด้วยชีวิตจริงๆครับก็ขอบคุณครับ
ชื่อวันพจน์เมฆสถาพรกุลนะครับ เป็นศิษยาบาลคริสตจักรไมตรีจิตภรรยาหนึ่งลูกสอง ลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคน มาเป็นอาจารย์พิเศษก็แสดงว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาขอบคุณมากครับอาจารย์พิเศษ มันมันมันพิเศษมัน ไม่ได้ตั้งใจที่จะตลกนะครับ เทอมเทอมหนึ่งเนี่ยสอนวิชาปกป้องหลักข้อเชื่อให้กับปตรีปีสองปีสามก็ได้สอนไปแล้วเมื่อเช้าก็ จัดหนักจัดเต็มไปแล้ว ว่าวิชานี้เกี่ยวข้องการปกป้องความเชื่อด้วยหัวใจของการที่เป็นศิษยาบาลเมื่อศิษยาบาลมาสอนก็เอาหัวใจมาสอน ทำไงให้สอนแล้วเนี่ยให้ยืนหยัดในความเชื่อ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นสมาชิก แล้วเพื่อจะนำเขากลับมาให้อยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในทางแห่งความจริงนี่คือ สาระสำคัญของวิชานี้ เทอมที่สอง ก็จะสอนปริญญาโท การบริหารคริสตจักร ก็จะสอนให้รู้ว่ากระบวนการบริหารคริสตจักรเป็นอย่างไรจะบริหารคริสตจักรให้มี ประสิทธิภาพให้มีประสิทธิผลให้เกิดผลได้อย่างไร ข่าวดีก็คือเป็นวิชาที่ผมอยากสอน ข่าวไม่ดีคือการสอนครั้งแรกในชีวิต ได้ครับ
สวัสดีค่ะ นภาวรรณเลิศชัยภักดีนะคะอย่าเขียนผิดนะคะ สถานภาพคือสมรสแล้ว กับพระเยซูคริสต์ บิวตกใจนะคะ ก็ในปีนี้คิดว่ามีข้อคิดแล้วก็เป็นข้อที่ท้าทายตัวเองมากขึ้นก็คือในกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่ที่อาจารย์เปาโลบอกว่าแต่ส่วนข้าพเจ้าขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกันตามที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูคริสต์นะคะ งั้นบทบาทของตัวเองตอนนี้เนี่ยบทบาทแรกคือการเป็นลูกของพระเจ้านะ เชื่อฟังพระองค์ยำเกรงพระองค์นอบน้อมถ่อมตนต่อพระองค์แล้วก็ในฐานะลูกสาวคนเดียวไม่ใช่คนเดียวลูกสาวของแม่คนเดียว นะก็มีคุณแม่ที่อายุเยอะละ แปดสิบกว่านะคะก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็ต้องไปไปมาระหว่างบ้าน บี บี ซี บ้าน บี บี เอส บ้านโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ขอพระเจ้าให้ มีกำลังนะคะแล้วก็ในบทบาทของการเป็น ลูกน้องนะคะอยู่ที่นี่ก็มีหัวหน้านะคะสองท่านคืออาจารย์มาโนชในฐานะผู้อำนวยการ แล้วก็เป็นลูกน้องของฝ่ายวิชาการนะคะอาจารย์ณฐี ก็ขอให้เป็นลูกน้องที่น่ารัก จะเป็นจะทำตัวให้เป็นลูกน้องที่น่ารักเชื่อฟังและทำให้งานเดินไปข้างหน้านะคะนั่นก็เป็นบทบาทที่เชื่อว่าพวกเราเองในฐานะที่เป็นนักศึกษาก็คงจะมีหลายๆบทบาทบางคนเป็นหัวหน้าบางคนเป็นลูกน้องก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปทำหน้าที่อะไรก็ตาม แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งในส่วนที่ได้รับมอบหมายก็คือว่าในการที่จะทำให้ลูกศิษย์นะคะได้รับความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองที่จะสามารถเป็นครูที่สอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออรวรรณวรรณฤทัยนะคะ จะเรียกหลั่นพี่หลั่นหรือน้องหลั่นก็ได้นะคะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโอกาสในการมารับใช้พระเจ้าใน บี บี เอส ปีนี้ก็เพิ่งจะเป็นปีที่สามยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะ ทั้งในด้านของการสอนในด้านของชีวิตฝ่ายชีวิตนักศึกษา แล้วก็ในเรื่องของระบบทางไกลด้วยนะคะสำหรับปีนี้เป้าหมายที่อยากจะให้เป็นคือขอพระเจ้าเมตตานะคะที่จะเป็นปีแห่งพระพรสำหรับงานทั้งสามด้านทางด้านการสอนก็อยากจะให้มีความตั้งใจคืออยากให้นักศึกษาสามารถ ค้นคว้าแล้วก็เขียนรายงานได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ในวิชาของหลักการสอนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะอย่างน้อยต้องรักการสอนนะคะ ต้องเอ่อเตรียมการสอนได้ มีวิธีการที่ถูกรู้หลักการสอนอย่างถูกต้องด้วย ส่วนอีกวิชาหนึ่งที่ยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้กับอาจารย์วลัยพรนะคะ คือวิชาการทักษะการเข้าสังคม การใช้ภาษาและการเข้าสังคมนะคะ ก็เพื่อที่จะเตรียมสำหรับปีหน้าด้วยนะคะ ในฝ่ายของชีวิตนักศึกษาเนี่ยสิ่งที่อยากจะตั้งใจไว้ก็คือเนื่องจากว่าอายุยังไม่ต่างกับน้องๆมากเนาะดูจากใบหน้าก็พอได้ <laughs> ค่ะ ก็ยังอยากจะเป็นพี่ที่ดูแลน้องนะคะ อยากจะให้เป็นหอพักที่มีความสุข รักแล้วก็ให้เกียรติกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะเรียนรู้ที่จะฝึกฝนวินัยทั้งชีวิตส่วนตัว แล้วก็การอยู่ร่วมกันในหอพัก รวมทั้งการที่จะมีโอกาสเป็น ที่ปรึกษาของคณะกรรมการนะคะ เป็นผู้ร่วมงานกับคณะกรรมการในการพัฒนาหรือว่าร่วมกันรับใช้ในงานต่างๆของสถาบัน ส่วนงานทางไกลนะคะ ก็ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ได้ทำมากขึ้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบต่างๆ กับพี่ติ๋มกับอาจารย์หงนะคะ แล้วก็จะจะได้มีโอกาสในการพัฒนามากขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมครับอ๋อหมดแล้วนะครับข้างหลังมีไหมครับ อ๋อไม่มีนะครับ ผม เขาเรียกว่าผอ.เป็น ผู้ดูแลที่นี่แต่ที่บ้านเขาเรียกว่าผัวยายอ เพราะว่ามีคุณละอเป็นภรรยาช่วยยืนขึ้นนะครับคุณละอครับ ครับ ครับ ภรรยาผมสวยไหมครับ สวยนะครับ ถ้าไม่สวยไม่แต่งงานด้วยหรอก ขอบคุณพระเจ้าครับ สามสิบสองปีแล้วนะครับนะสามสิบสองปีแล้วครับ ที่พระเจ้าให้ได้เป็นคู่พระพรร่วมกันนะครับก็มีลูกสามคนนะครับมีหลานหนึ่งคนมีสะใภ้หนึ่งคนนะครับก็อาทิตย์หน้าวันจันทร์ พี่ละอก็จะไป ดูหลานสักช่วงหนึ่งนะครับพอดีลูกชายคนโตผมเรียน seminary ที่อเมริกาแล้วก็ลูกสะใภ้ด้วยแล้วก็เหมือนกับ อีกปีหนึ่งเนี่ยต้องเรียนให้จบนะเพราะว่า ทุนมันจะหมดไปแล้วก็หลายๆอย่างที่เขาอยู่ในโครงการก็เลยต้องต้องไปเลยขอย่าไปช่วยนะครับไปดูหลานสักช่วงหนึ่งนะครับก็เลยบอกว่าเพื่อสร้างลูกสร้างหลานในอนาคตก็ให้ให้เสียสละนะครับไปไปดูแลสักช่วงหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ หลานๆคลอดออกมานี่นะครับก็ส่วนใหญ่ดูแต่สกายป์นะฮะก็วิ่งไปวิ่งมานะครับก็ก็ผ่านสกายป์นะฮะแต่ว่าจะมีโอกาสไปไปช่วยดูแลตัวเป็นๆนะครับ ก็สำหรับ BBS แล้วนะครับปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างใหม่ นะครับหลายๆสิ่งนะครับก็เราจะมีการสร้างห้องสมุด นะที่กำลังคลาคสังอยู่นะครับก็ต้องอธิษฐานกันมากขึ้นเนื่องจากว่าทางเขตก็มีปัญหาบ้างนะครับในการ ติดต่อแล้วก็ผู้รับเหมาก็พยายามทำทุกวิธีทางแต่เชื่อว่าจะเสร็จทันเวลาตามที่กำหนดเพราะไม่งั้นเขาถูกปรับนะครับก็โครงการเนี่ยสิบเดือนแต่ว่าเหลืออีกแปดเดือนเท่านั้นเองนะฮะแต่เขาก็รับประกันหรือยืนยันว่าเสร็จได้เพราะว่ามันเป็นห้องสมุดที่สำเร็จรูปนะครับใช้โครงสร้างเหล็กอะไรต่างๆนะครับก็สร้างใหม่หลังจากนั้นก็จะมีการปรับสร้างพวกออฟฟิศนะฮะแล้วก็อพาร์ตเมนต์ครูนะครับหรือที่พักสำหรับพี่น้องที่มาสัมมนาห้องประชุมนี้ก็ มีการกำลังออกแบบอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะก็ก็เป็นปีการสร้างใหม่ดังนั้นก็ขอพี่น้องได้ระลึกถึงนะครับไม่เพียงแต่สร้างนะฝ่ายจิตวิญญาณพวกเราสร้างชีวิตพวกเราให้เป็นผู้รับใช้ที่ดีนั้นสถาบันแห่งนี้ก็กำลังสร้าง ตัวอาคารสถานที่ต่างๆนะครับนั้นก็สร้างเพื่อจะเสริมเพื่อจะสอนเพื่อจะส่งพวกเราออกไปดังนั้นเชื่อว่าปีนี้จะเป็นแห่งพระพรเพราะว่าหัวข้อบอกว่าสร้างสาวกทั่วไทยนะเราก็ล้อหัวข้อของกปทหัวข้อของสหกิจนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็รณรงค์สร้างสาวกนะทั่วไทยเราประกาศกันเยอะนะฮะแต่ว่าประกาศเสร็จแล้วก็หายแต่ว่าเราจะเน้นการสร้างสาวกนะครับนั้นพวกเราก็จะต้องถูกสร้างก่อนอาเมนไหมครับ นะถูกสร้างด้วยพระคำเนาะถูกสร้างด้วยคำอธิษฐานถูกสร้างด้วยนะครับชีวิตของอาจารย์นะครับที่จะ ช่วยกันนะครับอาจารย์อาจารย์บอกว่าใส่กรอบให้ใช่ไหมครับอาจารย์นี่ก็อาจจะเข้มงวดเรื่องชีวิตอาจารย์สมยศก็จะดูแลเรื่อง การรับใช้กับภาคปฏิบัติต่างๆแปลว่าเราจะช่วยนะพี่น้องหลายๆอย่างวิชาการชีวิตและก็การรับใช้นะครับต้องไปคู่กันหมดเพื่อจะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูคริสต์นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะพบพระเยซูคริสต์ทุกชั้นเรียน อาเมนนะครับ นะครับไม่ว่าจะเรียนกรีกก็พบพระเยซู ใช่ไหมไม่ใช่พบหน้าอาจารย์อิสระนะ ฝันเป็นกรีกเลยฮะแต่ฝันถึงพระเยซูเรียนศาสนศาสตร์กับอาจารย์นาทีก็ทำไมครับก็พบพระเยซูนะฮะเรียนวิชาชีวิตคริสเตียนปกป้องหลักความเชื่อทุกอย่างเลยฮะพบพระเยซูนะครับงั้นขอพระเยซูคริสต์ เป็นเอกเป็นใหญ่ในชีวิตของเราในปีการศึกษานี้จะเป็นปีแห่งพระพรร่วมกันนะครับขอบคุณพระเจ้าเรารู้จักพนักงานของเรานะครับก็พนักงาน ยืนขึ้นทีละคนครับมีพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยนะฮะก็เป็นหัวหน้าสำนักงานตอนนี้นะครับพี่อ้อยนะฮะ พี่อ้อก็เป็นศิษย์เก่านะครับเป็นศิษย์เก่าของ BBS ก็อยู่กับเรามาเกือบเท่าไหร่สิบ สิบเจ็ดปีแล้วเนาะ นะฮะสิบ สิบห้าอ๋อสิบห้านะครับเพราะว่าที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ออกไปทำงานที่อื่นก่อนแล้วก็กลับมาใหม่นะครับนะพี่พี่อ้ออยู่ที่นี่นะครับ แม่น้อมแม่น้อมนะครับนะฮะหิวข้าวก็ใช่ไหมครับหิวเมื่อไรก็มาเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ไม่ต้องครับหิวเมื่อไหร่ก็มาหาแม่น้อมก็อาจจะได้กินอาจจะไม่ได้กินแล้วแต่แม่น้อมครับนะครับสวัสดีครับนะฮะ ครับก็มีพี่มาศนะครับก็อยู่ห้องสมุดนะครับพี่มาศก็ยี่สิบปีละนะครับอยู่กับ BBS ในเป็นศิษย์เก่านะครับพี่มาศนะครับ แล้วก็เป็นบรรณารักษ์ตอนนี้นะครับเป็นบรรณารักษ์นะครับก็พี่นุชครับนะฮะพี่นุชนะฮะก็อยู่ฝ่าย เลขานะครับหรือเป็น ฝ่ายวิชาการนะครับช่วยอาจารย์ทั้งสองนะครับแล้วก็ประสานกับพวกเรานะครับพี่ติ๋มครับดูแลทางไกลนะครับในระบบทางไกลนะฮะ ก็นักศึกษาที่เรียนทางไกลนะครับไม่ค่อยรู้จักอาจารย์มโนรู้จักอาจารย์นาทีแต่รู้จักพี่ติ๋มนะเพราะว่าต้องติดต่อพี่ติ๋มตลอดเลยนะฮะกับผมไปอเมริกาผมไปเยอรมันไปไหนก็แล้วแต่ไปพบทางไกลนะครับเขารู้จักผมในฐานะผู้อำนวยการแต่เขารู้จักพี่ติ๋มมากกว่านะเพราะพี่ติ๋มเป็นคนประสานงานนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็มีนะครับพี่ประยงนะครับหรืออาจารย์ประยงด้วยนะฮะก็ช่วยสอนกีตาร์ช่วยสอนดนตรีด้วยนะฮะอยู่ฝ่าย ไอ ที นะครับอยู่ฝ่าย ไอ ที แล้วก็อยู่ฝ่ายพวกเทคโนโลยีทั้งหลายนะฮะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะมีพี่เบิร์ตนะครับทางนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวจะบินไปไกลนะฮะพี่เบิร์ตนะ ครับก็ก็ฝ่ายบัญชีการเงินนะครับถ้าพี่เบิร์ตถามว่าเออน้องจ่ายค่าเทอมยังอะไรเงี้ยนะก็ก็คือเข้าใจเนาะเข้าใจว่านั่นเป็นเป็นความรับผิดชอบนะฮะก็อย่าไปโกรธไปเกลียดเขาเลยนะก็คือทำไม่งั้นเราก็ไม่มีข้าวกินอ่ะเนาะเออไม่มีไฟไม่มีอะไรเงี้ยฮะก็ก็ทำหน้าที่ของเขานะก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนักศึกษาใหม่ทั้งหมดเลยยืนขึ้นครับนักศึกษาใหม่ปีนี้ครับช่วยยืนขึ้นทุกคนเลยนะครับทั้งปโทปตรีครับนะยืนขึ้นนะครับโอเคนะฮะโอเคนะครับบางท่านก็บางเวลานะครับไม่ได้มาในเช้าวันนี้เราปรบมือต้อนรับนะครับเดี๋ยวค่อยรู้จักกันมากขึ้นนะครับโอเคพี่น้องนักศึกษาเก่าทั้งหมดยืนขึ้นนะครับนักศึกษาเก่านะฮะเอาอ่าโอเคนะครับตบมือต้อนรับซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้า นะฮะครับก็บางท่านก็จะมาในบางเวลาหรือบางวันใช่ไหมบางท่านก็จะมาตามที่ตัวเองเลือกเรียนนะครับก็บางทีก็อยู่ใน chapel บางทีก็ไม่อยู่ใน chapel นะฮะเราก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับนั้นก็เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าเริ่มต้นการดีไว้สำเร็จจะทรงทำนะครับในวันแห่งพระเยซูคริสต์ดังนั้นก็ขอให้การเริ่มต้นในปีการศึกษา สองพันสิบสาม เป็นปีแห่งพระพรสำหรับพวกเราเอเมนไหมครับ เราจะเห็นพระพรผ่านพระคำของพระเจ้าผ่านชีวิตนะครับผ่านการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในการรับใช้ที่คริสตจักรนะครับใครที่ก็มีปัญหาหนักอกหนักใจนะก็ปรึกษากับชีวิตนักศึกษาปรึกษากับอาจารย์ฝ่ายดูแลนักศึกษาทั้ง ผู้ชาย ผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สมชายอาจารย์สมโพธิอาจารย์หลั่นนะฮะก็ในทีมหรือการออกไปรับใช้ สุดสัปดาห์มีโบสถ์ลงแล้วยังไม่มีโบสถ์ลงหรือมีปัญหาต่างๆอย่าเก็บไว้ก็คุยอาจารย์สมยศนะครับปรึกษาอาจารย์ว่าเอออาจารย์ครับเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับโบสถ์นี้โบสถ์นั้นหรือจะจะเปลี่ยนจะอยู่จะยังไงก็แล้วแต่ต้องปรึกษานะครับเพราะว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโบสถ์นะครับหรือทางด้านวิชาการทั้งหมดนะครับก็ปรึกษาดร.นาทีอาจารย์นภวรรณนะครับแล้วก็ในทีมงานที่อยู่ด้วยกันที่จะให้คำแนะนำกับพวกเรานะครับเรายังมีฝ่ายพัฒนาวิชาการนะครับดร.สตีฟซึ่งท่านเข้าโรงพยาบาลเมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็เลย พักรักษาตัวนะฮะก็จะมาในช่วงเฉพาะวันที่สอนนะครับก็ให้ท่านพักฟื้นไปก็เป็นมิชชันนารีที่สัตย์ซื่อครับอยู่กับเราในประเทศไทยกว่าสามสิบปีนะอยู่กับประเทศอยู่กับ BBS มาก็ ครึ่งหนึ่งฮะสิบห้าปี นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่จันสตีฟจันฟลอร์นะครับที่มาช่วยเราที่นี่นะครับมีจันคาวใช่ไหมครับจันคาวนะฮะก็พอดีวันนี้ท่านก็อาจจะไปกนกบรรณสารจันคาวเป็นมิชชันนารีออมแวฟอยู่ข้างๆบ้านนะฮะก็คิดถึงก็ก็ก็ไก่ขันนะฮะก็ไม่ทราบมีคนจะแอบไปเอาไอ้ต้องมาเชื่อหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า มันขันไม่ค่อยเลือกเวลา ให้มาร่วมรับใช้ในสถาบันแห่งนี้เราเชื่อว่านั่นเป็นสิทธิพิเศษ